สวัสดีครับ FC แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดว่านเก่าๆก็จะพา FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทยาพารวย เฮงลุงเรื่อง น้องอันพารวย ก็แม่ปัน นะครับ แม่ปันมันก็ปันให้อีกแล้วนะครับงวดวันที่30ธันวาคม66นะครับ เพื่อนที่ปันให้มาได้ยังไงก็ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้กับนนทิยาในแปลงปันมาให้ผมไม่ได้ไปนำ ผมได้มาจับท่านไปคลิป เพื่อว่าจะให้ FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ เพิ่นที่ปันให้มาได้ยังไงก็ตามไปฟังพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
แฟะแฟะอยู่นี่
บ่ยอมไปสอนแต่ว่าเอาอย่างเดียว
เอา
เออ
น้ำละลายที่คือเอามือหยุมเอาได้
กำเอาอย่างเดียว
น้ำหลายอยู่พอไปนั่งน้ำนั่งลงกับน้ำเพียงพี่แล้วข่อยมือเทไปหยุมสิไอ้เจละกำจังสิข่อยกะกำใส่คุ ใส่เต็มคุ กูงามงาม
ฝัน ฝันดีแท้
ข่อยเลยคิดว่าเอ้า เมื่อนั้นตีว่าพ่อกับแม่ว่า92เนาะ เห็นปะล่ะอากรมีแต่แม่ข่อยว่า91กับเล็กน้อยเนาะ
จ้า
บัด
ที่ว่าแม่เอาเด็กหน่อยกินนมอ่ะ
เออวันนี้ฝันเห็นพ่อกับแม่ข่อยเลยว่าข่อยตีในใจซื้อดอกข่อยก็บ่ว่าอิหยังดอกบอกเลยข่อยก็ท่านบอกมัน มันมื้อคืนจังไดข่อยจังมาฝันว่า อัน ไปหากุ้งนี่ห่วย แนวนี้มันบ่แม่น93ซะบ่แต่เรียกข่อยว่ามันสามคน
โอไปหากุ้งสามคนแม่ได้ตี93
เออ
เป็นผู้หญิงนำกันทั้งหมดเลยบ่ครับไปหากุ้ง
เออ เป็นผู้หญิงนำกัน
อืม
มันเป็นชาน้ำลงไปที่ละน้องน้ำมันทนอยู่ข้างป่า
มันตีได้สองอย่างเลย 94กับแม่เนาะว่าผู้หญิงผู้สี่
นั่นล่ะเดียว
แม่ตี93ไปหากุ้ง เอากุ้งใส่กุ้งว่ะ
ครับกุ้งให้กุ้ง
กำใส่กำใส่เต็มกูดำน่ะเต็มกะคักคือเฮาเอาข้าวเปียกใส่นี่ไหมแต่ว่ามันบ่ยอมหนีแล้วมันก็บ่ตาย
มาเต้นเลย
อืม
เออข่อยเลี้ยวเบิ่งเหลี่ยมอยู่ยาบยาบป้าดกุ้งซะมางามแท้ว่าซั่น โอ้ยอย่าเอาหลายหลายเถาะข่อยวาจั่งสิซ้ำนี่ก็พ่อข่อยว่าหมู่นั่นก็บ่เอาหลายคือกันหมู่นั่นก็เอาคู่ละคู่คือกันกับข่อย
อืม
กุ้งมันหลายคักวันเถาะแต่ว่าน้ำหนองบักใหญ่พุ่นดิ
แม่
น้ำหนองไปสอนกุ้ง
อืมเป็นน้ำหนองใหญ่ๆอันบ่ครับ
เออน้ำหนองบักใหญ่แต่ว่าพากันไปทาคนลงนี่ ทาคนลงมันจูรอปลายางลงไป เพิ่นก็ลงไปแข่งพอดีแล้ววะข่อยเลยบ่แข่งคือเพิ่น ข่อยเห็นเพิ่นเอามาเพิ่นเทจูดปูดไปเอาเก็บเอาเก็บเอาเจ้าว่าซั่นบ่มีถิงเหียจักเม็ดข่อยเลยว่าโอ้ยข่อยบ่เก็บก็ได้ดอกกันบ่อื้อข่อยเลยเอามือเวียงนี่แหละกำเอากำเอา
ไม่ได้เป็นเก้าหาใช่ไหมมือกำกุ้งมือ ยุ้มกุ้ง
จักแล้วบัดนี้
ต่อกุ้งกับเก้ามือกับหาอยู่ได้ลุงเนี่ย มันบ่สอนไหมมันเอามือยุ้มเอาแต่ว่าเขามาใส่กุ้งมันก็ตีได้อยู่ได้เก้า
กำเอา
มันแม่นลักษณะการตีกันมันให้ผมตีผมก็ตีแต่ตอนกำเอาใส่ถังไปแล้ว
เนาะ
กับหมองล้นแล้ว
เจ้าตีวางใด
ฮะ
เจ้าตีวางใด
90 กับแม่น
950ก็ล้วนแล้ว เพราะว่าเอาใส่ถังนะ
เนาะพอมือเอามือใส่ถังนะ
มือหาเนาะผมสิเอาตอนเอากุ้งเลยผมสิบ่เอาตอนพุ่นนะกับแม่ผมตีเนาะ
เออ ตีเอา เออ
950ก็แม่น
ตีซอยกัน
แต่ว่าแม่แล้วตี93ลุงเฮงตีเลข3ตัว950
อืม แม่น
ลุงให้ลุงตีลุงก็ตี95แล้วเอามือไหมมือจับกุ้งนะ ลุงที่ตีลุงตีเลข3
บ่เลี้ยงมือจับก็จับอยู่เนาะบัดฝันว่าคนมาจับมือนี่เฮาพันบ่ได้ตีว่าหาเด้
จ้ะ
อืม
ถ้าจับมือ
จับตีเป็นเจ็ดแบบนี้ บอก
เออ <laughs> ตีเป็นหา
เอ้า แม่เพิ่นตีเป็น93
นนทิยาตีเป็น95เพราะว่ามือจับ
ตีไปซอยกัน
ลุงเฮงตีเป็น950แล้ว
แม่
ลุงตีเลข3ตัวเลย
ตีว่ามาสามตัวพร้อมเนาะ
กุ้งใส่กุ้ง กุ้งก็เป็น0นะ
แม่
90ก็ได้
ก็กำกับไว้แม่ปันเป็นผู้ตีเนาะ
เพิ่นฝันว่าเพิ่นเอา ไปเอากุ้งนะคะเอากุ้งใส่กุ้งได้ผู้ละกุ้งละกุ้งนะคะไปสอนแต่ว่าเพิ่นบ่ได้สอนเพิ่นเอามือฝ้ายเอาฝ้ายเอาได้เต็ม
หลายคักช่วยเอาซ้ำนั่น กำเอากำเอาเลย
เอาผู้ละคู่ เพิ่นตีว่าคนสามคนกุ้งกับเก้าเพิ่นตี93แต่ว่านนทิยาว่าเอามือจับเอากุ้งใส่คู่นนทิยาตีสองประโยคคือ95กับ90แต่ว่าลุงเฮงตีสามตัวคือ950นะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะคลิปนี้จะเป็นโค้งสุดท้ายเด้อ
โค้งสุดท้ายบ่มีโค้งใดอีกนะครับเด้อ ผู้ใดหาหยิบหา จับไว้ได้ก็ จับไว้นะครับหยิบไว้อาจจะเป็นโชคลาภนะครับเนาะ แม่ปันเป็นกับฝันแม่นเด้เป็นคนฝันแม่นนะครับ
แต่ว่าเพิ่นให้เข้าตีเอา
โอกาสไป
เพิ่นให้เฮาตีเอาเพิ่นบ่ตีให้
ตอนรับมารอด
แต่ว่าก็เก่าคันเพิ่นได้เป็นโตเลยเนี่ยเพิ่นก็บอกมา
แล้วแม่บ่ได้ซื้อเลขไว้บ่ได้เขียนเลขไว้บ่ค่ะ
ไปว่าเกินจังเลย
คันตำราคันซื้อเลขหรือเขียนเลขไว้นี่คือเลขเขาแล้วสิได้น้อยบ่ได้หลายสิได้ตามจำนวนกุ้งได้กุ้งหลายก็คือถือเลขหลายได้กุ้งน้อยก็คือถือเลขน้อยอันนี้ได้เต็มกุ้งเนี่ย
มาโลดงวดนี้มาแท้ๆคือเก่า
เนาะ
ให้โชคให้มาเด้อค่ะแนวทางของ
เก่ามาแท้ๆนะครับ สิเป็นเก้า
ไปว่ามัน
แม่ปัน
หยังบัด
เก่ามากคักๆอ่ะ
ปันหน่อยๆปันว่าไปเอากุ้งนะคะเพิ่นว่าเก่ามากคักๆเพิ่นตีว่าไปสามคนตี93นนทิยาว่าเพิ่นเอามือจับเอากุ้งใส่คุ ผู้ละคุผู้ละคุนนทิยาตี90กับ95นะคะลุงเฮงตี3ตัว950เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
ฟังคือบอกกันนั่นว่า เมื่อฟังเมื่อเนี่ย ดีๆ เบิ่งตัวแต่เบิ่งหนังก็คือ และแล้วก็จะตั้ง ปรากฏว่ามัน30อะไร ไม่ฝันไปอย่างเลย
30 30
เลข30มาแลน
ว่ามันถึงมากๆคืออะคือแม่งทั้งของตาห้องนะแต่ว่าเมื่อลงมาไม่แต่ว่าเราต้อง มันต้อง
บ่ทันได้ฝันนอนเคิม
ว่าก็มันหนังจริงๆละ
บ่ทันนอน
นั่งรับนั่งไปก็คือจังหลับตาไปนี่เห็นรถแม่นบ่แม่
ว่าต้องรับรู้คือ
รับเบิ่งซื่อโอ้รับตั้ง
ต้อง ต้องเวลาเขาต้องยังกันเขาต้องรับต้องมากี่ปีนะ
สมาธิเจ้าของอยู่
จ้ะ
แล้วแบบนี้เขาก็ไม่ถือว่ามันอีหยัง ติดมันก็ปันกูจะร่องย้อนเจออีกกูร่องบ้างอีกนะ
รับลงไปเบิ่ง
รับต้องอีก รับแล้วก็ไม่ถึงป้อนหรอวะ
มันแล่นไปเรื่อยบ่
ไปเลยว่าเอายังว่ามวนอาหารก็ว่า
เลข30บ่แม่ ตัวสีแดงหรือตัวสีแดง
มันมาจับสีแดงสีหยังดอกมัน
แต่ว่าเป็นตัวเลขไปเลย
มองว่า
แม่เคยฝันแบบนี้บ่
เคยอยู่
มันมาบ่
มาอยู่มันยังจะหล่นครับแล้ว
เพิ่นสิกลับให้เขามาคือเก่าบ่ เขากลับมาคือเก่าเนาะ
เวลาเริ่มมึงจักน้อยเป็นกันละ30
30
มันเข้าไปฝันไปอะไรอย่างมันถึงไปว่างกันเนาะ
เอ้าสรุปว่าฝันอันเลขพุ่งนี่แม่ตีเป็น93แต่ว่าเลข บ่ได้ฝันนี่หลับตาลงเห็นเลขร้อยมากคือเลข30เอาลุงก็หลับตาหาเห็นคือเพิ่นลุงคือหลับตา
ลองเบิ่ง ถ้าเอาแม่นก็หาจะเป็นน้ำพุเพิ่น
เพิ่นมาเพิ่นบ่ได้ฝันเพิ่นนอนแล้วเพิ่นหลับตาลงเพิ่นเห็นเลข30นะค
หลับตาลงมันสิเห็น
เออ
ะ อันนี้เรื่องจริงเรื่องจริง
อันนี้เลข
สรุปพี่น้องสรุปท้ายคลิปนะคะแนวทางของแม่เพิ่นน่ะเพิ่นฝันว่า เพิ่นเอากุ้งไปเก็บแปลวกุ้งสามคนมันตี93แล้วที่ญาติตี95กับ90นะคะ ลุงเฮงตี950แต่ว่าท้ายๆคลิปแม่แล้วบอกว่าเรานอนหลับตาลงแล้วเห็นเลขร้อยมากคือเลข30โตเดียวโคโลนะคะ โค้งสุดท้ายของแม่ปันนี่ซ้ำนี่เด้อค่ะโชคให้มานะคะให้
ต้องเหรอ
FC สวัสดีในทางของแม่ปันนะคะ
อ่าคือ
ให้ปังๆให้
คนเลิกเลย
เข้ามา
อะไรมัดคนทุกคน
กูโตด้วยแม่เด้ อ
ครับกับวางว่า FC และท่านผู้ชมทุกท่านนะคงสิได้ยินได้ฟังแล้วนะครับที่นนทิยาได้สรุปของแม่ปั่นนะครับ สรุปเลขของแม่ปั่นนะครับสำหรับผมไม่ถ่ายคลิปนี้ก็ดีสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ แม่ปั่น ปั่นให้อีกแล้วฝันว่ากำกุ้ง กับหลับตาลงเห็นเลขแลน ในงวดวันที่30ธันวาคม66นะครับ ฝันกำกุ้งเนี่ยแล้วก็ตี93นะครับ อันนี้แม่ปันตีนะครับ แม่ปันฝันเอกแลน กายไปบ่แม่นฝันครับหลับตาลงนะครับ เห็นแลนกายไป30นะครับ อันนี้ของแม่ปันนะครับ แล้วก็แข้งลุงเรื่องกับตีกำกุ้งเนี่ยตี950นะครับนนทิยาปตี90กับ95นะครับ สำหรับผมนะครับ เท่าที่ฟังนะครับ ผมก็เอาคำของ แม่ปันนะครับ 93 กับ 30 ผมวงสีแดงให้เลยนะครับ ครับไปกับบนล่างนะครับ เป็นแนวทางสื่อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับสำหรับผม <laughs> คลิปนี้ขอยุติเพียงเท่านี้พบกันอีกคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้โชคดี สวัสดีครับ